อย่าไปหาเรื่องกับคุณผู้เชี่ยวชาญเขานะ เดี๋ยว
ที่แท้อีตาฝรั่งนี่เองที่ทำฉัน
งี้พวกเราก็ต้องช่วยกัน เพื่อให้โรงเรียนเราผ่านการตรวจสอบในครั้งนี้
ที่มาขวางทางทำให้ฉันมาสาย
กะละแม อย่าไปหาเรื่องกับคุณผู้เชี่ยวชาญเขานะ อย่าไปหาเรื่องกับคุณผู้เชี่ยวชาญเขานะ เดี๋ยว
แต่ถ้าได้โล่เกียรติคุณกับเงิน1 ล้านมา ใหญ่จะลำบากมากเลยนะ ที่แท้อีตาฝรั่งนี่เองที่ทำฉัน
งี้พวกเราก็ต้องช่วยกัน เพื่อให้โรงเรียนเราผ่านการตรวจสอบในครั้งนี้